เรียนท่านคณะกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ข้าพเจ้า นายจักรกฤษณ์ พุทธะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ลากเนินทอง ขอนำเสนอผลการพัฒนางาน ตามข้อตกลง ในการพัฒนางาน PA ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ดังนี้ ในด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการพัฒนามาตรฐานของผู้เรียน โดยใช้ข้อมูลจากการประเมินผล เพื่อกำหนดเป้าหมายการพัฒนาที่ชัดเจน นอกจากนี้ยังมุ่งมั่นพัฒนา และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย ส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และสนับสนุนการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีในการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และความน่าสนใจในการเรียนรู้ ในด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล บริหารงานอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ และเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ทั้งในด้านวิชาการ ทักษะชีวิต และคุณธรรม จริยธรรม และมีระบบดูแลช่วยเหลือ เพื่อให้เด็กทุกคนได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยนำนวัตกรรม MLN Model และกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มาใช้ ส่งเสริมให้ครูทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์นวัตกรรม ผลลัพธ์ที่ได้คือ ครูมีความกระตือรือร้นและสามารถนำนวัตกรรมไปใช้พัฒนาการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น มีความสุขในการเรียน และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าเชื่อมั่นในการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน จึงสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาร่วมกัน นอกจากนี้ยังพัฒนาระบบการให้บริการภายในโรงเรียน ให้มีประสิทธิภาพและตอบสนองความต้องการของทุกฝ่าย ทำให้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชนอย่างแท้จริง ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านความรู้ ทักษะ และสมรรถนะ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง และนำมาใช้ในการบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และโรงเรียนในภาพรวม ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย การพัฒนารูปแบบการนิเทศแบบ MLN Model เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของครูผู้สอน ซึ่งประกอบด้วย 3 องค์ประกอบหลัก คือ การให้คำปรึกษา การเรียนรู้ และการสร้างเครือข่าย รูปแบบการนิเทศนี้มุ่งเน้นให้ครูได้รับการสนับสนุนและพัฒนาอย่างรอบด้าน เพื่อให้สามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลการวิจัยพบว่า รูปแบบการนิเทศแบบ MLN Model มีประสิทธิภาพในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของครูผู้สอนในระดับดีมากถึงดีเยี่ยม ครูสามารถนำเทคนิคการสอนเชิงรุกไปใช้ได้จริง ผู้เรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียนมากขึ้น และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ผลการขับเคลื่อนนโยบาย ผลงานที่ประสบผลสำเร็จ ข้าพเจ้านำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการมาสู่การปฏิบัติในโรงเรียนอย่างจริงจัง โดยเน้นการสร้างความปลอดภัย ยกระดับคุณภาพการศึกษา สร้างโอกาสและความเท่าเทียม ส่งเสริมทักษะอาชีพ พัฒนาวิชาชีพครู นำเทคโนโลยีมาใช้ และขับเคลื่อนกฎหมายการศึกษา ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ 1. สถานศึกษาผ่านการประเมิน ได้รับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา 2566 และมีผลการทดสอบระดับชาติของนักเรียน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และภาษาไทย ในปี 2566 สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง 2. บุคลากรที่ได้รับรางวัล ได้แก่ 1. นาย Teerayut Ta-ai รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอน ประจำปี พุทธศักราช 2566 โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับเขตตรวจราชการ 2 นายจักรกฤษณ์ พุทธะ ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ด้านคุณธรรม คนคุณธรรมประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขต 3 องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่ง ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส และมีความรับผิดชอบ เป็นแบบอย่างที่ดีในด้านคุณธรรม จริยธรรม และความถูกต้อง พร้อมทั้งมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม และปฏิบัติตามกฎหมายและจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด